ทองคำไทยทำสถิติสูงสุดใหม่ต่อเนื่อง เช้านี้ราคาขายออกทองคำแท่งอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ส่วน gold spot ขึ้นทดสอบ สองพันห้าสิบ ดอลลาร์ แนวโน้มยังไปต่อ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้ศุกร์ที่ หนึ่ง มีนาคมนะครับ เมื่อวานนี้ทั้งราคาทองคำไทยและก็ราคา gold spot ก็ปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงเลยนะครับ เรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาท ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ห้าสิบหก สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบห้าจุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับ โดยราคา gold spot ก็ยังคงขยับเพิ่มขึ้น แต่เงินบาทก็ยังคงแข็งค่าน้อยกว่านะครับ ทำให้ราคาทองคำไทยยังคงทำสถิติใหม่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โดยฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคาทองคำแท่งในประเทศยังมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ตามการปรับตัวขึ้นของราคา gold spot เนื่องจากเงินบาทยังทรงตัวอยู่สำหรับคนที่มีทองอยู่แล้วแนะนำให้ถือต่อไปนะครับ แต่คนที่กำลังจะซื้อยังไม่แนะนำให้เข้าซื้อรอให้ราคาย่อตัวลงมาก่อน โดยฮั่วเซ่งเฮงให้แนวรับราคาทองคำไทยที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แนวต้านนะครับ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ส่วนแนวรับอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย แล้วก็ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาท ก่อนจะไปดูราคา gold spot เมื่อวานนี้นะครับ ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด และก็บริษัทเล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด อยู่ราคา gold spot เมื่อวานนี้ครับ ปิดตลาดเพิ่มขึ้นมา สิบ ดอลลาร์ ราคาขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ สองพันห้าสิบ ดอลลาร์ ก่อนจะลงมาปิดตลาดที่ สองพันสี่สิบสี่ ดอลลาร์ โดยราคา gold spot ปรับตัวเพิ่มขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบหนึ่งเดือนนะครับ หลังสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายด้านการบริโภคส่วนบุคคลหรือว่า พี ซี อี พื้นฐานเดือนมกราคม โดยดัชนี พี ซี อี ทั่วไปรวมหมวดอาหารและพลังงานปรับตัวเพิ่มขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับ จากระดับ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคม เมื่อเทียบเป็นรายเดือนนะครับ ดัชนี พี ซี ทั่วไปปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากระดับ ศูนย์จุดหนึ่ง ในเดือนธันวาคม ส่วนดัชนี พี ซี พื้นฐานไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานปรับตัวเพิ่มขึ้น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับ จากอยู่ที่ระดับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนธันวาคม และเมื่อเทียบเป็นรายเดือนดัชนี พี ซี พื้นฐานปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากระดับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคมซึ่งทาง ที ดี ซี โก มองว่าราคา Core พี ซี อี ขยายตัว ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายเดือนมากกว่าที่คาดการณ์และก็มากกว่าเดือนก่อนหน้านะครับ โดยอัตราเงินเฟ้อที่อยู่ในระบบส่วนใหญ่แล้วยังอยู่ในภาคบริการทำให้อัตราเงินเฟ้อปรับลดลงได้ยากนะครับ ทั้งนี้หลังจากการประกาศตัวเลข พี ซี อี ออกมาตลาดกลับไม่ได้รับข่าวในเชิงลบเท่าไหร่นะครับ โดยตลาดหุ้นก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย ขณะที่ราคาทองคำดีดตัวขึ้นเหนือ สอง องพันสี่สิบ ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้ยังมองว่าประเด็นดังกล่าวเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำในระยะกลางนะครับ นี่คือมุมมองของทาง ที ดี ซี Gold ด้าน วาย แอล จี มองว่าหากราคา Gold Spot ทดสอบแนวต้านที่ สองพันห้าสิบ ดอลลาร์แล้วไม่สามารถยืนได้ก็อาจมีแรงขายในช่วงสั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเมื่อราคา gold spot ปรับตัวเพิ่มขึ้น ยังคงมีแรงขายเข้ามากดราคาไว้ วาย แอล จี แนะนำเสี่ยงเปิดสถานะขายหากราคาไม่ผ่านแนวต้านดังกล่าวคือ สองพันห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ตัดขาดทุนหากราคาผ่าน สองพันหกสิบห้า ดอลลาร์ รอปิดสถานะขายทำกำไรหากราคาปรับตัวลงมาแล้วสามารถยืนเหนือแนวรับโซน สองพันสามสิบสี่ แล้วก็ถึง สองพันสิบเก้า ดอลลาร์ได้นะครับ ขณะที่ เอ อาร์ อาร์ Gold Trading มองว่าราคา Gold Spot สามารถดีดตัวทะลุแนวต้าน สองพันสี่สิบ ดอลลาร์ขึ้นมาได้ แต่แนวโน้มยังไม่แข็งแรง ต้องติดตามการสร้างฐานยืนเหนือแนว สองพันสี่สิบ ดอลลาร์ เพราะหากไม่สามารถยืนอยู่เหนือแนวนี้จนถึงช่วงเย็นมีโอกาสปรับฐานลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดย เอ อาร์ อาร์ Gold Trading ให้แนวรับราคา Gold Spot ที่ สองพันสามสิบ สองพันยี่สิบ แล้วก็ สองพันสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ตัดขาดทุนเมื่อลงต่ำกว่า สองพันสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันห้าสิบ สองพันหกสิบ แล้วก็ สองพันหกสิบห้า ดอลลาร์ ปิดท้ายกันที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรับรายวันที่ สองพันสามสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันสี่สิบเก้า แล้วก็ สองพันห้าสิบหก ดอลลาร์ คืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเดือนมกราคมโดย ไอ เอส เอ็ม นะครับ ตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้นสู่ระดับ สี่สิบเก้าจุดห้า จากเดือนธันวาคมอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง แล้วก็ยังมีตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกุมภาพันธ์ของมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะครับ ตลาดคาดว่าจะทรงตัวที่ระดับ เจ็ดสิบเก้าจุดหก อันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับ เป็นภาพรวมการเคลื่อนไหวของทั้งราคาทองคำไทยและก็ราคา gold spot นะครับ รวมถึงมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำต่างๆในเมืองไทย เดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยกันต่อกับทาง Shining Gold Bullion นะครับ มาดูมุมมองกันในเชิงลึกเลยนะครับว่าราคาทองคำไทยหลังจากมีการทำ new high ต่อเนื่องโอกาสไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ เช่นเดียวกับ gold spot นะครับ หลังจากที่ทะลุผ่านแนวต้าน สองพันสี่สิบ ขึ้นมา test สองพันห้าสิบ แต่ยังผ่านไปไม่ได้ ทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรมาคอยติดตามกันในช่วงบ่ายกับคุณวิโรสินีสดากรนะครับของทาง Shining Gold ในช่วงนี้ก็ต้องลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ